ธอคนนี้ไม่ใช่คนแต่เป็นหุ่นยนต์สาว AI ที่แซ่บเกินแซ่บจนพระเอกต้องไปมีอะไรด้วยอะเรื่องราวเริ่มต้นจากพระเอกหนุ่มคนนี้ที่เมียเขาป่วยเป็นโรคหัวใจต้องรักษาตัวอยู่แค่ในโรงพยาบาล เขาต้องทำหน้าที่ดูแลลูกถึงสองคน และเมียก็ดันมาป่วยงานก็ต้องทำไม่มีคนดูแลลูก ผู้ชายคนนี้เลยต้องไปหาซื้อหุ่นยนต์ AI รับใช้มาไว้ช่วยงานบ้านและดูแลลูกๆทั้งสอง ต่อมาเขาได้ไปสะดุดตากับหุ่นยนต์ AI สาวสวยคนนี้เขาเลยตัดสินใจซื้อมาไว้ที่บ้าน ตอนแรกหุ่นยนต์สาวตัวนี้เธอก็ทำงานปกติ แต่พออยู่ไปสักพักเธอเริ่มมีความคิดเพราะหุ่นตัวนี้มันจะถูกโปรแกรมว่าทำยังไงก็ได้ให้ผู้ใช้หลักมีความสุข มันมีความคิดถึงขั้นรู้ว่าเมียพระเอกไม่อยู่บ้านและพระเอกของขาดมานาน มันเลยยั่วทำตัวเหมือนเป็นเมียของเขา และเรื่องที่พีคไปกว่านั้นคือหุ่น AI พวกนี้มันมีฟังก์ชันพิเศษสามารถเยเย่กับมนุษย์ได้ด้วยแหมอยากมีไว้ที่บ้านสักตัวจริงๆ แต่พอเมียพระเอกหายดีและกลับมาอยู่บ้านได้ หุ่นตัวนี้ก็ทำตัวเหมือนหึงพระเอกและคอยขัดจังหวะทั้งคู่อยู่ตลอด สุดท้ายหุ่น AI มันเริ่มเรียนรู้ว่าลูกพระเอกคือภาระทำให้พระเอกไม่มีความสุขมันเลยคิดที่จะ kill ลูกพระเอกทิ้ง และถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องไปรับชมต่อได้ในหนังเรื่อง Subservience AI ร้อนรัก รับชมได้แล้วทาง HBO Max มีพร้อมพากย์ไทยด้วย มีใครดูเรื่องนี้บ้างก่อนไป ผมอยากรู้ว่าถ้ามีหุ่นยนต์ AI แบบนี้คุณจะไว้ทำอะไร